อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางช่อง YouTube Hmee Meuang Sri 2 นะครับอ่ะวันนี้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้พาทุกคนนะครับไปดูนะครับ สูตรคำนวณฮานอยนะครับสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะแล้วก็ย้ำเตือนนะครับ ทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะครับ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับ ผมใครชอบค่อยตามไม่ชอบเลื่อนผ่านปล่อยผ่านได้นะครับ ผมแนวทางที่ได้มานะครับ ผมก็จากสถิติจากการคำนวณย้อนหลังและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับนะให้ทุกคนเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอ่ะเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้คือของเมื่อวานนะครับผมนะวันที่หนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ เข้าไปที่นอย วี ไอ พี นะครับ รอบสุดท้ายเลยนะครับผมครับเข้าไปที่นอย วี ไอ พี รอบสุดท้ายนะครับ ในห้องไลน์นะครับ ในห้องไลน์ผมบอกสมาชิกนะครับ ให้อัดไปที่ วี ไอ พี ได้เลยนะครับ ตามตบ วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าพิเศษกับปกติไม่มานะครับ วี ไอ พี ยังไงก็ต้องมานะครับนะจากสูตรนี้นะก็เข้าไปที่อะไรมันออกเมื่อวานนี้ วี ไอ พี ออก เจ็ดแปดศูนย์ นะครับล่าง แปดสอง นะครับนี่คือผล วี ไอ พี เมื่อวานนะครับแปดมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนะอย่างที่ผมบอกนะครับรูดแปดไว้นะครับรูดแปดไว้นะครับเข้าเด้งทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็เจาะ <coughs> เจาะนี่มาตัวเน้นเลยนะครับแปดสองสองแปดนะครับนะมาแปดสองตรงๆตัวที่ผมเน้นให้เลยเมื่อวานนี้นะครับยินดีด้วยนะครับนะก็ไปปังรอบสุดท้ายพอดีเลยนะรับทรัพย์กันไปนะครับนะส่วนนะครับในชุดวินนะครับหกตัวนี้ชุดวินเข้าไหมนะครับ <coughs> ชุดวินนั้นเข้าทั้งสามรอบเลยนะครับมีแปด เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ดเข้าสามรอบเลยนะครับเข้าตัวไหนบ้างนะครับพิเศษเมื่อวานนี้ออกสอง เก้า หนึ่งกับหนึ่ง สามนะผลนะครับผลออกเขียนใส่ในดีสอง เก้า หนึ่งกับหนึ่ง สามผมเขียนใส่นี่เด้อครับสอง เก้า หนึ่งล่างหนึ่ง สามนะครับเก้า หนึ่ง หนึ่ง สามมีไหมนะครับเก้า หนึ่งเข้าตัวนี้ครับใครจับวินนะครับเข้าเก้า หนึ่ง หนึ่งสาม ไม่มี รอบปกตินะครับออกสามหนึ่งสองกับเก้าสอง สามหนึ่งสองกับเก้าสอง นะครับเมื่อวานนี้รอบปกติ หนึ่งสองมีไหมหนึ่งสองก็มีนะครับเข้า นะครับหนึ่งสองเข้า นะครับหนึ่งสองแล้วก็เก้าสอง เก้าสองก็จับคู่ก็เข้าอีกนะเห็นไหมนะครับ อ่าเก้าหนึ่ง หนึ่งสอง เก้าสอง นะครับเมื่อวานนี้ ปังๆกันเลยทีเดียวแตกทั้งหมด นะครับสามรอบแตกหมดเลยนะครับใครที่จับวินนะครับ วันนี้ มาตามสูตรต่อนะครับ วันนี้มาตามสูตรกันต่อ ฮานอย เมืองสีสอง Hmee Meuang Sri.2 นะครับวันนี้วันที่สอง เฮ้ยทับสิบสองนะครับขออภัยด้วย ทับสิบสองทับหกแปด ครับจากสูตรนะครับ <coughs> ก็ใช้ผล รอบพิเศษ เหมือนเดิมนะครับ สองเก้าหนึ่ง สองเก้าหนึ่ง ล่างหนึ่งสาม ครับ ก็หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง หนึ่งเท่ากับสอง สาม ห้า ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะครับ อ่ะเด่น สองเก้าหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง เก้าเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่ง ครับเด่นสองตัว ครับเด่นสองตัวก็ได้สองกับหนึ่งนะครับส่วนชุดจับวินนะครับ สองสามห้า สองสามห้าหกศูนย์หนึ่ง จับวินหกตัวสองสามห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับจับวินเลยหกตัวนี้ นะครับเด่น เด่นสองกับหนึ่งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นสองกับหนึ่งนะครับ อ่ะชุดจับวินนะครับผมไม่จับให้เด้อนะครับให้ทุกคนไปจับเองนะครับหกตัวนะครับผมผมจะจับคู่เด่นให้นะครับ คือเด่นสองกับหนึ่ง นะครับสองตัวนี้ นะครับเด่นสองกับหนึ่งก็จับได้เลยนะครับ อ่ะสองสาม สองห้า สองหก สองสาม สองห้า สองหก สองศูนย์ ครับ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ ครับหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะครับอ่ะ ชุดเด่นนะครับจับคู่ได้แปดคู่นะครับ ชุดเด่น อ่ะผมเน้นนะครับก็เลยเอาสองหนึ่งนี้จับคู่กันด้วยนะครับ นะ เม็ดเดียวสองหนึ่งเนี่ยนะครับจับคู่กันด้วยนะครับ ก็ เน้นไปที่สองหนึ่ง นะครับแล้วก็สองห้านะ ชอบนะครับสองห้ากับหนึ่งห้า ครับ จากสูตรคำนวณได้นะ สองห้า หนึ่งห้ากับสองหนึ่งมานะครับในชุดจับวิน สามตัวนะครับ ให้สามคู่เหมือนเดิมเอาเอาสองหนึ่งก่อนนะครับจับคู่เด่นเลยนะครับ ชอบไปที่เจ็ดสองหนึ่ง นะครับชุดแรกเด้อ ชุดที่สอง สองห้านี้เอา เก้าสองห้า ชุดที่สามหนึ่งห้า หนึ่งห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง อ่ะศูนย์หนึ่งห้าแล้วกัน นะครับ เผื่อมันเอาลาวมาออกเมื่อวานนี้ลาวแตกสามตัวนะครับ ลาวแตกสามตัวเลยเมื่อวานเผื่อมันเอาลาวมาออก เมื่อวานนี้ลาวออกหนึ่งศูนย์ห้า นอยวันนี้อาจจะออกศูนย์หนึ่งห้าละเอานะครับ จัดไป นะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มไลน์นะครับทักมาได้เลยนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ไปรับแนวทางได้เลยนะครับบางท่านไม่มีเวลาดู คลิปเนาะนะครับก็ทักมาที่สองศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งสามห้าสอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ทักมานะครับผม นะ ก็บางคนไม่มีเวลาดู คลิป อาจอยากจะดูทาง กลุ่มไลน์ก็ทักมาได้นะครับ อ่ะ ต่อไปผมจะให้แคปนะครับอันนี้คือชุดสามตัวนะครับเน้นไปที่ ตัวนี้ นะ เด่น ครับเด่นอันนี้จับวิน ครับจับวิน แคปนะครับ แคป วิ่งลูดสองกับหนึ่ง ครับจับวินเด้อนะครับจับวินสอง สาม ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ศูนย์ หนึ่งครับหกตัวนี้ จับวินนะครับอันนี้คือคู่เด่นที่ผมจับให้นะครับ คู่เด่นจับให้แล้ว นะครับ ชุดนี้ก็สามคู่สามชุดนี้ดูจากเลขท้ายของเลขสามตัวนะครับ นะ ใครอยากเข้าห้องไลน์ก็ทักมาครับสอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สองนะครับ อ่ะโอเคเนาะประมาณนี้นะครับผมถูกผิดอย่างไรต้องขออภัยไปด้วย นะครับผมเราจะไปเน้นที่รอบปกติกับ วี ไอ พี นะครับสองรอบสุดท้ายนะครับนะรอบแรกก็ติดไว้พอได้ลุ้น นะครับผมอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกินเวลาไปเยอะแล้วนะครับอ่ะปังๆกันทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ